เศษ 75 ส่วน 2567 ขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขเล่ม 6 แรงเออุซุยได้ก่อรัฐประหารส่วนคิโยกะโดนจับตัวในข้อหาลักพาตัวองค์จักรพรรดิแต่ในยามที่มิโยะกำลังจะไปหาอุซุย เธอกลับเผชิญกับการขัดขวางจากบุคคลที่คาดไม่ถึง เนื้อเรื่องในเล่มนี้อาจจะเป็นการเคลียร์ปัญหาถึงเรื่องราวต่างๆที่ทิ้งปมไว้จากเล่มที่แล้ว เหมือนกับเป็นบทสรุปของเรื่องราวการก่อรัฐประหารของอุซุย โดยในเล่มนี้ตัวของนางเอกจะมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหา ผิดจากหลายๆเล่มที่มักจะเน้นไปที่ตัวพระเอกมากกว่า ทำให้เล่มนี้มีความแตกต่างเล็กน้อย และยังแสดงถึงความรู้สึกของนางเอกที่มีต่อพระเอกได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น บวกกับทำให้ตัวพระเอกตระหนักถึงความรู้สึกที่มีต่อนางเอกอีกด้วย จึงทำให้มีความสนุกและน่าสนใจครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป อุซุยนาโอชิ ผู้นำลัทธิพลังพิเศษ ที่สามารถควบคุมองค์จักรพรรดิได้ก่อรัฐประหารสำเร็จภายใต้การร่วมมือของอุสุบะ อาราตะ ลูกพี่ลูกน้องนางเอก ทำให้คุโดคิโยกะ พระเอก ถูกจับตัวในข้อหาลักพาตัวองค์จักรพรรดิ ก่อนไปเขาได้พูดกับไซโมริมิโยะ นางเอก ว่า ข้ารักเจ้า และให้เธอรอเขากลับมาแต่มิโยะกลับตัดสินใจจะไปหาอุซุย เพื่อช่วยเหลือคิโยกะที่ถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินในเรือนจำกองบัญชาการกองทัพบก คิโยกะที่เคยบอกให้มิโยะรอให้ทุกอย่างคลี่คลาย เขามั่นใจว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอน มิโยะแอบออกมาจากคฤหาสน์คุโดโดยไม่ให้ฮาสึกิ พี่สาวพระเอก ทราบเพื่อไปช่วยคิโยกะโดยเธอจะไปพบอุซุยที่กองทัพบกแต่ก่อนจะเข้าไปกับพบถึงเด็กชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าคล้ายกับคิโยกะในวัยเด็ก ก่อนจะรู้ว่าเด็กคนนั้นคือผู้รับใช้ของคิโยกะ ผู้รับใช้จึงลากเธอไปที่อื่นพร้อมทั้งบอกให้มิโยะทราบถึงเธอที่ยังไร้พลังที่จะต่อกรกับอุซุย เขาได้แนะนำให้มิโยะไปหาผู้ช่วย มิโยะที่ฉุกใจคิดได้จึงไปหาโยชิโร่ ตานางเอก ที่ตระกูลอุสุบะเพื่อบอกถึงทุกสิ่งตลอดถึงการทรยศของอาราตะให้ทราบ โยชิโร่ได้ให้การต้อนรับและอนุญาตให้มิโยะได้ศึกษาถึงบันทึกต่างๆของตระกูล เพื่อให้เธอสามารถใช้พลังบงการฝันได้เพิ่มขึ้น มิโยะที่อ่านบันทึกของตระกูลได้พูดรับใช้คอยอธิบายถึงตัวอักษรที่เธอไม่เข้าใจให้ทราบ ด้วยความสนิทมิโยะจึงตั้งชื่อให้ผู้รับใช้ว่า คิโยคุง ทำให้ผู้รับใช้รู้สึกอายขึ้นมา แต่ก็ยอมรับชื่อที่เธอตั้งให้ก่อนนอนมิโยะยังชวนคิโยคุงมานอนด้วยกัน ทำให้คิโยคุงที่มีสีหน้าลำบากใจ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธมิโยะได้จึงได้แต่พูดว่าอย่ามาเสียใจทีหลังนะ เพียงแต่ในตอนนั้นมิโยะกลับไม่ได้คิดอะไร คิโยกะที่ถูกขังอยู่ในคุกได้คิดถึงคำสั่งของเจ้าชายทาไคฮิโตะ รัชทายาทที่ขอให้คิโยกะยอมโดนจับโดยไม่ขัดขืน เพราะต้องการให้มิโยะสามารถควบคุมพลังบงการฝันได้ตามที่ต้องการ ในฝันมิโยะได้พบถึงคิโยกะยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ก่อนพาเธอก้าวต่อไปพบสุมิ แม่นางเอก สุมิได้ขอโทษมิโยะและช่วยปลุกพลังบงการฝันของเธอให้ตื่นขึ้น ทำให้มิโยะเห็นถึงอดีตของอุซุยผ่านความทรงจำของสุมิ ก่อนเธอจะสะดุ้งตื่นจากอดีตเหลือเพียงคิโยกะรออยู่มิโยะบอกกับเขาว่า คุณท่านรอก่อนนะคะข้าจะต้องไปหาคุณท่านให้ได้ ก่อนที่เงาร่างของคิโยกะจะจางหายไปจากความฝัน วันรุ่งขึ้นมิโยะกับคิโยคุงได้ไปที่เรียวกังอาคิตายะ เข้าพบกับทาดาคิโยะพ่อพระเอก ขอให้เขาช่วยเหลือทาดาคิโยะรับปากจะติดต่อกับผู้มีพลังพิเศษให้มาช่วยต่อสู้กับผู้มีพลังพิเศษที่อุซุยสร้างขึ้นมาให้ ก่อนที่ทาดาคิโยะจะรับรู้ว่า การที่มิโยะมาที่เรียวกังแห่งนี้เป็นเพราะพลังของเธอ ไม่ใช่จากการที่คิโยคุงบอกทำให้ทาดาคิโยะทราบว่ามิโยะใช้พลังบงการฝันได้อย่างสมบูรณ์แล้ว จึงสามารถเห็นถึงอดีตและอนาคตได้ มิโยะได้เข้าพบฟูยุ แม่พระเอก ซึ่งฟูยุยังแสดงความไม่พอใจมิโยะที่มีส่วนทำให้คิโยกะต้องติดคุก จอนามีประวัติที่ไม่ดีทำให้มิโยะรู้สึกดีใจที่ถึงแม้ทุกคนจะคอยเอาอกเอาใจเธอ แต่ยังมีฟูยุคนเดียวที่กล้าต่อว่าเธอทำให้เธอไม่หลงระเริงไปกับความดีใจของทุกคน ฟูยุยังบอกอีกว่า การพยายามรักคู่แต่งงานที่พ่อแม่หาให้เป็นคนละสิ่งกับความรักจริงๆ ลองคิดถึงความรักของตัวเจ้าเองบ้างก็ได้ หัวใจคนเราเป็นอิสระมีสามีที่ถูกมัดมือชกให้ต้องพยายามรักแล้วยังไง เจ้าย่อมตกหลุมรักชายอื่นแล้วมอบความรักให้เขาตามที่หัวใจต้องการได้เสมอ ใครจะมาทำอะไรได้ก็ในเมื่อความรักเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ ในขณะที่มิโยะกำลังปฏิเสธฟูยุพูดต่อว่า ถ้าคนที่รักกับคนที่ต้องพยายามรักเป็นคนเดียวกัน งั้นเจ้าก็สุขสมหวังแล้วไม่ใช่เหรอ เจ้ารู้ตัวไหมว่าตัวเองเป็นคนโชคดีที่กำลังกลัดกลุ้มกับเรื่องไร้สาระขนาดไหน ทั้งความรักและความเคารพล้วนมีให้สามีทั้งหมดนั่นไม่ใช่เรื่องดีหรอกหรือ เจ้าสามารถมอบความรู้สึกที่คนทั่วๆไปอาจมีให้ชายอื่นให้แก่ชายคนเดียวแล้ว ข้าไม่เข้าใจเลยว่ายังมีเรื่องอะไรให้เจ้าต้องกลุ้มใจอีก ฟูยุยังถามว่า คนที่เจ้ารักคือคิโยกะในฐานะสามีหรือคิโยกะในฐานะผู้ชายคนหนึ่งล่ะ มิโยะจึงตอบว่า ทั้งคู่ ฟูยุจึงตอบว่า โลภมากเสียจริงแต่ก็ไม่ได้แย่อะไร จึงทำให้มิโยะสบายใจและเข้าใจถึงความรักในรูปแบบของฟูยุ มิโยะกับคิโยคุงได้มุ่งหน้าไปที่ทำการของหน่วยรบพิเศษต่อต้านปีศาจ โดยคิโยคุงได้พาเธออ้อมไปยังด้านหลังเข้าไปทางประตูขนาดเล็กที่ปกติไม่ค่อยได้ใช้งาน ก่อนจะเข้าไปพบถึงโกโด ลูกน้องพระเอกที่ต้องรับผิดชอบหน่วยพิเศษที่กำลังโดนกักบริเวณอยู่ เพื่อให้โกโดนำหน่วยพิเศษไปโจมตีกองบัญชาการกองทัพบก นอกจากนี้ยังได้พบทัตสึอิชิ หัวหน้าตระกูลทัตสึอิชิที่ติดร่างแหอยู่ที่นี่ด้วยแล้วพวกมิโยะจึงมุ่งหน้าไปช่วยคิโยกะต่อ โดยมีทัตสึอิชิตามมาด้วยอีกคน มิโยะที่อาศัยการมองเห็นอนาคตจากพลังบงการฝันสามารถลอบเข้าไปยังคุกใต้ดินของกองบัญชาการกองทัพบกได้โดยผ่านทางหน้าต่างห้องเอกสารที่ไม่มีใครสนใจพอลงไปถึงห้องใต้ดินทัตสึอิชิได้ใช้พลังทำลายอาคมปิดกั้นผู้มีพลังพิเศษไม่ให้สามารถใช้พลังได้จนคิโยกะสามารถใช้พลังหนีออกมาจากคุกได้พอได้พบถึงคิโยกะมิโยะก็วิ่งพุ่งเข้าไปกอดเขาทันทีมิโยะได้กล่าวว่าขอโทษนะคะคุณท่านทั้งที่ข้ารู้คำตอบในใจอยู่แล้วแต่ตอนนั้นกลับตอบอะไรไม่ได้เลยก่อนเธอจะกล่าวต่อไปว่าข้าก็รักท่านเช่นกันค่ะคุณท่านคิโยกะจึงตอบรับออกมาข้าก็เหมือนกันมิโยะจึงบอกว่าจากนี้เรามาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่แยกห่างกันอีกคิโยกะจึงบอกว่าข้าจะอยู่กับเจ้าชั่วนิรันดร์จนกว่าชีวิตนี้จะสูญสิ้นไปก่อนจะโดนขัดจังหวะด้วยทัตสึอิชิ พอมิโยะเห็นถึงคิโยคุงที่ทำหน้าที่เสร็จแล้วหายไปจึงขอบใจคิโยคุงและถามคิโยกะว่าจะได้เจอคิโยคุงอีกไหมพอเห็นคิโยกะตอบรับกลับมาทำให้มิโยะดีใจแต่ทัตสึอิชิกับบอกว่าผู้รับใช้กับเจ้านายจะมีประสาทสัมผัสที่เชื่อมกันทำให้มิโยะที่ได้ยินฉุกใจคิดได้ถึงสิ่งต่างๆที่เธอทำกับคิโยคุงจนรู้สึกอายขึ้นมาทำให้คิโยกะต้องช่วยปลอบใจมิโยะให้หายอับอายก่อนคิโยกะจะนำมิโยะและทัตสึอิชิมุ่งหน้าไปหาอุซุย ระหว่างทางกับพบถึงอาราตะได้มาขวางไว้มิโยะที่ทราบถึงจุดจบของอาราตะจึงขอให้เขาหยุดแต่อาราตะยังคงยืนยันที่จะทำตามความปรารถนาเดิมก่อนอุซุยจะปรากฏตัวมาเพื่อที่จะดึงมิโยะให้ไปอยู่ฝั่งของตนมิโยะจึงใช้พลังบงการฝันสร้างโลกแห่งความฝันขึ้นทำให้ไม่มีใครสามารถใช้พลังวิเศษได้แต่อุซุยที่อยู่ในความฝันยังคงพยายามชักชวนมิโยะโดยบอกถึงพลังที่เธอเกลียดก็เป็นการเหยียบย่ำคนอื่นเหมือนกันเพื่อความปรารถนาของตนเองก่อนที่จะโดนมิโยะปฏิเสธอีกครั้งด้วยเสียงที่ดังลั่นทำให้เขานึกถึงภาพของสุมิที่ซ้อนทับกับมิโยะที่บอกให้เขานึกถึงสิ่งที่ตนเองอยากทำอย่างแท้จริงทำให้อุซุยตัดใจที่จะดึงมิโยะเข้าเป็นพวกและใช้มีดสั้นแทงลงบนพื้นเพื่อทำลายความฝันนี้พร้อมกับอาราตะที่ยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้โลกความฝันแตกสลาย มิโยะที่เห็นอนาคตจึงสั่งให้ทุกคนหยุดอาราตะทันทีแต่กลับไม่ทันเสียแล้วเพราะอาราตะกลับใช้ปืนยิงหน้าผากของอุซุยและอุซุยที่รู้สึกตัวก็ใช้มีดสั้นปาใส่ท้องอาราตะจนล้มลงก่อนการรัฐประหารจะจบลงด้วยความตายของอุซุยในขณะที่โอไคโตะก็ได้นำกองทหารเข้าจัดการกับคณะรัฐบาลที่อยู่ฝ่ายอุซุยจนเรียบร้อย 1 เดือนผ่านไปที่โรงพยาบาลมิโยได้มาเยี่ยมอาราตะและได้ทราบว่าการทรยศของเขาเป็นเพราะต้องการลอบสังหารอุซุยตามความยินยอมของเจ้าชายทาคาฮิโตะ อาราตะจึงได้ถามมิโยว่าการที่เธอใช้พลังบงการฝันขังทุกคนไว้เพราะต้องการช่วยอุซุยด้วยใช่ไหมซึ่งมิโยก็ยอมรับว่าเธอต้องการช่วยทั้งสองคนเพียงแต่สามารถช่วยชีวิตอาราตะได้เพียงคนเดียวเท่านั้นอาราตะยังบอกอีกว่าการที่อุซุยเชื่อใจตนเป็นเพราะคิดว่าคนของตระกูลอุสุบะจะไม่ทรยศอย่างเด็ดขาดเพราะนั่นเป็นความผูกพันที่อุซุยมีต่อตระกูลเหมือนกับที่คนของอุสุบะทุกคนมีเขาจึงพยายามชวนมิโยะตลอดเวลาแม้จะมอบจักรวรรดิให้ก็ตามทำให้มิโยะเห็นถึงความอ่อนโยนบางส่วนของอุซุยก่อนคิโยกะจะเข้ามาขวางไม่ให้มิโยะปลอกแอปเปิลให้อาราตะกินต่อแล้วทั้งสองจึงไปเดทกัน คิโยกะได้พามิโยะไปยังร้านขายผ้าซูสุชิมะเพื่อดูชุดแต่งงานที่ฮาสึกิกับฟูยุช่วยเลือกให้ซึ่งทั้งสองจะเป็นคนรับผิดชอบดูแลงานแต่งงานของมิโยะกับคิโยกะให้แทนทั้งสองที่ไม่มีเวลาว่างคิโยกะยังพามิโยะไปทานขนมหวานทำให้มิโยะรู้สึกถึงสายตาของหญิงสาวมากมายที่จ้องมองมายังเธอด้วยความอิจฉาและไม่พอใจถึงความหล่อเหลาของคิโยกะในเวลาเดียวกันคิโยกะก็รู้สึกได้ถึงสายตาของชายหนุ่มมากมายที่มองมายังตนด้วยสายตาเช่นเดียวกัน คิโยกะได้พามิโยะขึ้นไปชั้นบนของตึก12ชั้นทำให้มิโยะได้เห็นถึงผู้คนมากมายที่เบื้องล่างทำให้เธอรับรู้ถึงพลังพิเศษของเธอไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกรับและคิดจะละทิ้งอย่างที่คิด เธอยังรู้ว่าเดิมทีสิ่งที่คนคนหนึ่งจำเป็นต้องแบกรับก็ไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นเพราะพลังของเธอไม่ได้มากมายมหาศาลขนาดที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งคิโยกะจึงโอบไหล่เธอพร้อมพูดว่าเจ้าแค่ใช้ชีวิตในแบบของเจ้าก็พอแล้วแต่ไหนแต่ไรมันก็มีแค่นั้นเพราะทุกคนรักเจ้าที่เป็นตัวเจ้าอยู่แล้วมิโยะจึงถามว่าคุณท่านด้วยหรือเปล่าคะคิโยกะจึงตอบว่าข้าก็ด้วยมิโยะก่อนคิโยกะได้บอกการตัดสินใจว่าสักวันหนึ่งเขาจะเลิกเป็นทหารซึ่งมิโยะก็เลือกที่จะส่งเสริมความคิดของเขาทำให้คิโยกะอดที่จะหัวเราะอย่างขบขันออกมาไม่ได้ พอกลับถึงบ้านคิโยกะได้มอบถึงปิ่นลายกลีบดอกซากุระที่ซื้อจากร้านซูสุชิมาให้กับมิโยะซึ่งมิโยะที่ชอบก็บอกจะใช้มันทุกวันเธอยังมอบผ้าผูกผมสีฟ้าให้กับเขาแทนอันเก่าที่หายไประหว่างโดนจับกุมซึ่งคิโยกะก็รับมันไว้พร้อมทั้งบอกว่าตอนที่โดนขังอยู่ในคุกข้าคิดถึงบ้านหลังนี้ที่มีเจ้าอยู่กับวันคืนธรรมดาสามัญของพวกเราจนแทบบ้าเคยคิดว่าแยกกันแค่ไม่นานคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่ดูเหมือนตัวข้าในตอนนี้จะอยู่โดยไม่มีเจ้าไม่ได้ซะแล้วสิเขายังพูดต่อไปว่าเจ้าคือชีวิตของข้ามิโยะ แต่งงานกับข้านะมิโยะจึงตอบว่าข้าด้วยความยินดี ข้าก็รักคุณท่านเช่นกันค่ะคุณคิโยกะ คิโยกะได้ชวนมิโยะให้ปลูกต้นซากุระในสวนของบ้านกัน ซึ่งมิโยะก็ตอบรับกลับไปแล้วเฝ้ารอถึงวันที่ดอกซากุระจะมาในสวนแห่งนี้ทุกครั้งในฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิของทั้งสองกำลังจะมาถึงในไม่ช้า